ของผมก็หาเจ้าของเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเงิน
อืม
เงินหนึ่งแสนบาทนี่แหละคุณ
โอ้โฮ
เออแล้วก็เนี่ยจะเป็นตัวอย่างของคำที่เขากล่าวกันนะครับว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแล้วก็ทำดีได้ดียังมีอยู่จริงนะครับไปดูเคสนี้กันนะครับเจ้าของเงินเนี่ยนะครับก็คือนางปิยนุชศรีทองที่ทำเงิน หนึ่งแสนบาทตกเอาไว้ครับ
นี่นะคะถึงบ้านเขาแล้วมาส่ง พลเมืองดีนะคะ เก็บเก็บเงินได้แสนหนึ่งเอามาส่งคืน ที่โรงพักกลางใหญ่นะคะ มาส่งน้องฮอดหมอง
นี่นะครับเป็นการเอาเงินเนี่ยไปคืนเจ้าของนะครับหลังจากที่คุณอุอายุสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ปีทำเงินตกจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับนะแล้วก็นี่ฮะก็มีการเอารถจักรยานแล้วก็รถเข็นของพลเมืองดีที่เขาเก็บเงินได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็พามาส่งครับ
โอ้โฮ อ๋
นี่
อ พามาส่งให้ถึงบ้าน
ใช่ใช่ใช่หลังจากที่เขาคืนเงินกันแล้วเรียบร้อยนะครับนะที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีบอกว่ารู้สึกขอบคุณนะที่พี่เขาเก็บเงินได้แล้วก็นำมาแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็เลยมีการพามาส่งบ้านนะยกกันมาแบบนี้แหละนะทั้งหมดที่เขามีนะครับแล้วก็มอบสินน้ำใจเป็นเงินให้จำนวนหนึ่งนะครับ
เออ
ก็เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่มีคนเก็บของเก่านะครับชื่อนายน้ำฝนนี่ชื่อจริงของเขาก็คือนายบุญกองมั่นเมืองปักนะอายุ ยี่สิบแปด ปีเก็บเงินสดได้จำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับริมถนนแล้วก็ไปแจ้งทางตำรวจสภ.กลางใหญ่ช่วยตามหาเจ้าของเงินแกบอกว่า ปกติเนี่ยก็จะปั่นจักรยานนะพ่วงรถเข็นเนี่ยคือเก็บขยะเก็บของเก่าไว้ขายทั่วไปนี่แหละนะครับแล้วก็ตอนที่ไปเจอเนี่ยก็คือเห็นเงินเนี่ยตกอยู่ริมถนนข้างเสาไฟฟ้าเลย
แล้วเป็นปึกเลยนะคุณเป็นปึกแบบให้เห็นเลยว่านี่คือแบบ
ใช่ อืม
โอ้โฮ เงินที่เพิ่งออกจากธนาคารมาเลยอะ
เงินแสนอ่ะคุณ
เออ
โอ้แบบนี้เลยนะแล้วผมเชื่อว่า ทุกคนก็อาจจะมีคำถามว่าแบบถ้าเราเจอแบบนี้ เราจะคืนป่ะหรือว่าแบบเราจะมีลังเลสักนิดนึงไหมว่าเอ้ยเราจะเก็บไว้เราไม่คืนไหม
อืม อืม
มันก็อาจจะมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวได้เหมือนกันแต่เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของตัวเองไง
ค่ะ
อ่าก็ไม่อยากได้นะ พ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เคยสอนเอาไว้นะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็คงจะเดือดร้อนเหมือนกัน
ใช่
ถ้าเงินเขาหายแสนหนึ่งใช่ไหมก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ตามหาเจ้าของจนเจอนะครับในระหว่างที่พาไปชี้จุดเก็บเงินก็มีคนติดต่อมาครับ คนที่ติดต่อมาคือนางปียนุชนะครับเป็นเสมียนนะลานรับซื้อยางแห่งหนึ่งนะครับก็มารับเงินคืนขับรถกระบะมากับครอบครัวก็บอกเงินแสนเนี่ยทำตกเอาไว้นะครับหลังจากนำเอาสร้อยคอเนี่ยไปจำนำ
โอ้ นี่ไง
นะ แล้วก็เผลอทำตก
ก็เป็นเงินก้อน น่าจะเป็นเงินก้อนสำคัญ เพราะว่าก็น่าจะมีปัญหาแหละ ถึงต้องเอาสร้อยไปจำนำ แล้วได้เงินก้อนนี้มาเพื่อจะไปใช้
ใช่ อืม
ทีนี้พอหายปุ๊บก็กลายเป็นว่าเสียทั้งเงิน เสียทั้งสร้อยไปเลยที่ไม่ได้มาคืนเนี่ย
ครับ นี่ก็โชคดีที่ยังได้เงินคืนนะครับมีคนเก็บเอาไว้ได้เนี่ยนะครับตำรวจเข้าไปดูวงจรปิดเลยนะ ว่าที่พูดมาเนี่ยไม่ได้โกหกใช่ไหม
อ๋อ นี่ไปดูที่ร้านทอง
เอาทอง ไปจำนำจริงๆนี่นะฮะแล้วก็ได้เงินมาเป็นปึกจริงๆนี่นะครับก็เลยเป็นการพิสูจน์ว่าอ๋อทางพี่ปิยนุชเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเงินจริงๆแหละเขาไม่ได้โกหกนะครับพอพิสูจน์ความจริงกันได้แล้วเนี่ยก็ส่งมอบเงินคืนให้นะครับก็จริงๆเรื่องมันอาจจะจบแค่นี้ถ้าเป็นกรณีอื่นๆก็คืออ่าคุณเก็บเงินได้เจ้าของมารับคืนเจ้าของไปส่งเจ้าของมอบสินน้ำใจให้จำนวนหนึ่ง
เออ อืม ค่ะ อืม
แต่เรื่องนี้ยังมีประเด็นให้ได้ใจฟูกันต่อ
ยังไงคะ?
ก็คือว่าทางคุณพี่ปิยนุชเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ลานยางใช่ไหม
อืม
อ่าเป็นลานรับซื้อยางพาราใช่ไหม
ค่ะ
เออเรื่องเนี่ยมันทราบไปถึงทางเจ้าของลานรับซื้อยางพารา
อ๋อ
อ่าชื่อเจวินะครับ
ค่ะ
เจวินี่
ขอนำขอนำชื่อนามสกุลเจ๊วีได้ไหม
แกบอก
ชอบมากเลยใช่
คุณเห็นแล้วใช่ไหม ผมก็ชอบชื่อคุณวิไลนามสกุลปราบคนชั่ว
เออ ชอบอะ
เห็นป่ะ
ตอนแรกอ่านนามสกุลแล้วสะดุด
เออ
แต่อันเนี้ยคือคุณวิไลไม่ได้แค่ปราบคนชั่ว แต่ชอบคนดีด้วย
ส่งเสริมคนดีด้วยไง
อื ม
นี่นะฮะทางเจวิแกก็บอกว่าเนี่ยจะรับนายน้ำฝนนะหรือว่าทางคุณพี่บุญกองเนี่ย
ค่ะ
มาทำงานด้วยเลยเพื่อเป็นการตอบแทนในความดีที่ทำครั้งนี้ครับ
อุ๊ย ดีจัง
ก็หลังจากนี้ถ้าต้องต้องสอบถามน้องก่อนว่าน้องพร้อมใจที่จะไปทำงานที่ลานยางด้วยไหม ถ้าพร้อมก็จะรับเข้างานเลยค่ะ ก็ซึ้งน้ำใจกับน้องค่ะ เพราะว่าน้องเป็นพลเมืองที่ดีมาก เป็นคนดีคนหนึ่งของสังคมด้วยค่ะ ต้องน่ายกย่องมากเลย
คิดไหมว่าจะมีคนแบบนี้ในสังคม
ไม่ไม่ไม่คิดเลยไม่คิดว่าจะได้เงินด้วยซ้ำค่ะ
เออเหมือนเหมือนเหมือนกับตกน้ำตกไฟ
ยังคิด ใช่ค่ะ
วัดไปแล้ว
หัวใจหวิวมาก ไม่ไม่คิดว่าจะตามเงินได้เจอ
อ่า
อะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเราเราก็ชื่นชมเนอะ แล้วเราก็อยากได้นะ
อืม
คนดีที่มีความซื่อสัตย์
ครับ ใช่
มาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม ก็ในธุรกิจของเราในลานรับซื้อยางก็จะมีแต่คนดีๆไง
เอ
เอ๊
อ ใช่ไหมล่ะเนี่ยได้คนดีมาอยู่ใกล้ตัวนะคะก็ยินดีด้วย
นะครับ อืม
ทำดีได้ดียังมีอยู่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> แน่นอนสิครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ